สวัสดีครับ วันที่ 5 เวลาบ่าย 1:35 นาทีนะครับ ราคาทองใน stat ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าระดับ week นะครับ อยู่ที่ขึ้นมาประมาณ 39% ครับ ต้องมากกว่า 50% ถึงจะเริ่มมีกลับเป็นขาขึ้น ในส่วน RSI ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SAR นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ATR Average True Range นะครับ หรือส่วนถัดมาก็จะเป็น SD ครับ เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ถ้าเราดูระดับวันนะครับ จะเห็นว่าตัว ATR เนี่ยมัน average ย้อนหลังไป high ถึง low ครับ วิ่งประมาณ 132 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ ครับ 13,215 point ครับในส่วนของ SD นะครับ ค่าเบี่ยงเบนก็อยู่ที่ 121 ดอลลาร์ ก็ปกติแล้วมันจะวิ่งประมาณ 25 แล้วก็ 50 ใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้มันวิ่งเป็นระดับ 100 ขึ้น ก็ต้องระวังครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเห็นว่าเราจะมีตัวที่เห็นว่า stop loss ของคนที่เป็น sell นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ราคา 3978 ของคน buy ครับ 3959 ซึ่งตัวนี้มันต่างกันที่ประมาณ 19.5 ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังน้อยครับ ถ้าเทียบสัดส่วนกับของ average true range ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันประมาณสัก 25 อย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบเริ่ม balance สามารถ take ได้ครับปึ๊บถัดมานะครับ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของคนที่ตั้ง SL อยู่ด้าน sell อยู่ด้านบนเยอะมาก มาดูในส่วนของ Order Book นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เป็นออเดอร์ล่วงหน้านะครับ ยังไม่โดนตั้งยังไม่โดนเป็น position นะครับ ส่วนตรงนี้คือเป็นออเดอร์ที่ถือแล้ว ฝั่งนี้คือ buy ฝั่งนี้คือ sell ครับ จะสังเกตว่าคนถือ buy เยอะมาก เป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่ขึ้น คนถือ sell น้อยครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มันลง ถ้าเรามาดูโดยรวมนะครับ ตัวนี้เป็น volume ของที่ของ FX SSI เขาดึงมาให้นะครับ ไม่ใช่ของโบรกเกอร์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็น current ratio นะครับ ก็แต่ละโบรกไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างของ Ohanda นะครับ Ohanda นี้คน buy เยอะมาก คน sell น้อย ตอนนี้โดยรวมนะครับ มันก็จะทำการ average มา ถ้าต่ำกว่า 40%มันจะ active ตอนนี้มันเป็น active ที่ sell นะครับ หมายความว่าคนที่เป็น sell อ่ะน้อยกว่าคนที่ buy ทำให้มันไม่ขึ้นสักที ถ้ามันเลย 40 ไป ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับเป็นขึ้นแล้วครับ ก่อนหน้านี้หลายวันมันอยู่ที่ประมาณ 31 32 30 มานานมากเป็น มันมีบางวันเท่านั้นที่มันขึ้นมานิดนึงแล้วก็กลับไปที่เดิมครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าก่อน Non-Farm เนี่ยมันจะกลับไปที่ 40 ไหมเพื่อจะกลับเป็นขาขึ้น ครับ ถัดมานะครับมาดูตรงนี้ เรามาสรุปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า stop loss นะครับของคนที่เป็น sell นะครับของคนเปิด sell ชอบตั้ง stop loss ตรงนี้ คนที่ buy ก็ตั้ง stop loss ตรงนี้ ก็คือ buy ในช่วงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้มีคนตั้ง SL เยอะมาก ถ้าเป็น sell limit ไม่ใช่ SL ครับ ถ้าเป็น sell limit ตัวนี้จะเป็น TP นะครับ อาจจะเป็นคนกลุ่ม buy คงนี้ครับ ที่เขามาตั้ง TP ที่ตรงนี้ หรือว่าอาจจะเป็นคนนี้แหละ ตั้ง TP ตรงนี้ แต่ว่าราคายังไม่ขึ้นมา เพราะคนกลุ่มนี้อาจจะคิดว่ามันอาจจะลง เขาเลยขอ เอาแค่ทุนคืนแล้วก็ขอออก อะไรประมาณนี้ ถ้าเรามองกลับกันมาที่คน sell ครับ ฝั่งนี้เป็นคน sell นะครับ ก็คิดว่ามันจะลงใช่ไหม คนฝั่งนี้คิดว่ามันจะลง คน sell มีกำไรแค่นี้ครับ ถ้าคนเหล่านี้จะไปตั้ง S จะไปตั้ง TP ที่ไหน ก็มาดูฝั่งตรงข้ามส่วนก็ตั้งตรงนี้ครับ 1 แล้วก็ตั้งตรงนี้ ก็เป็นที่เดียวกัน ก็ลองดูครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ